ธนาคารโลกได้จัดอันดับให้สิงคโปร์เป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการทําธุรกิจมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกทั้งยังเป็นประเทศที่มีการเมืองมีเสถียรภาพมากที่สุดในเอเชียมีความน่าเชื่อถือพร้อมข้อเสนอมากมายแก่ธุรกิจต่างประเทศนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัจจัยอีกหลายประการที่ทําให้สิงคโปร์เป็นสถานที่ที่น่าลงทุนในการทําธุรกิจรวมไปถึงการขยายธุรกิจต่อไปทั่วโลก ธุรกิจไทยที่ไปลงทุนในสิงคโปร์นั้นด้านการลงทุนจะเน้นการค้าคู่กับคู่ค้าในสิงคโปร์ซึ่งธุรกิจส่วนมากที่พบจะเป็นด้านบริการ เช่นธุรกิจบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอย่างร้านอาหารธุรกิจสปานอกจากนี้ยังมีธุรกิจขนาดใหญ่ที่อาศัยความเป็นศูนย์กลางของสิงคโปร์เช่นธุรกิจบริการทางการเงินและธุรกิจในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีรวมไปถึงธุรกิจไทยที่เข้าไปลงทุนในรูปแบบกิจการการลงทุนโดยเป็นการลงทุนเพื่อใช้สิงคโปร์เป็นฐานในการเข้าสู่ตลาดโลก การทำธุรกิจที่นี่นะคะบริษัทต่างชาติก็จะสามารถถือหุ้นได้100%สาธารณุปโภคที่มีความพร้อมทั้งบริษัทยังสามารถจดทะเบียนออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตได้อย่างสะดวกสบายจึงเป็นอีกปัจจัยที่ดึงดูดนักลงทุน สิ่งสำคัญสําหรับธุรกิจไทยที่จะไปลงทุนในสิงคโปร์ที่ต้องคํานึงถึงคือลักษณะของคนสิงคโปร์ที่มีกําลังซื้อสูงจึงเน้นสินค้าและบริการที่มีคุณภาพซึ่งเป็นปัจจัยผู้ประกอบการต้องคํานึงถึงเป็นสําคัญการลงทุนในสิงคโปร์ถ้ามีความร่วมมือกับธุรกิจต่างชาติหรือธุรกิจท้องถิ่นของสิงคโปร์ก็จะทําให้มีศักยภาพด้านการเงินที่แข็งแกร่งมากขึ้น สินค้าอุปโภคบริโภคของไทยก็ยังได้รับความนิยมซึ่งเป็นอีกโอกาสหนึ่งของผู้ประกอบการเนื่องจากคนสิงคโปร์มองว่าสินค้าไทยนั้นเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ แต่สิงคโปร์นะคะก็มีปัจจัยอื่นๆที่เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนทั้งค่าใช้จ่ายค่าเช่าที่ดินค่าจ้งางแรงงานค่าสาธารณูปโภคที่มีราคาสูงการจ้งรางแรงงานต่างชาติซึ่งที่สิงคโปร์นั้นมีความเข้มงวดผู้ประกอบการต้องศึกษารายละเอียดอย่างดีและต้องคำนึงถึงว่าแม้คนสิงคโปร์จะมีกำลังซื้อสูงแต่ตลาดภายในประเทศก็ยังมีขนาดเล็กซึ่งควรทำธุรกิจโดยใช้สิงคโปร์เป็นฐานเพื่อการส่งออกหรือบริการนักท่องเที่ยวมากกว่ามุ่งเน้นขยายตลาดภายในประเทศ ผู้ประกอบการที่สนใจจะไปลงทุนที่สิงคโปร์นะคะก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ค่ะ bic thai e b a c s y sg ค่ะนัทชัยทินธนูถ่ายภาพทันชนกสีเทนชัย n a t น o ีวีรายงานจากสิงคโปร์